สวัสดีครับผมเซลเอกนะครับขายรถ3ล้อเครื่อง3ล้อไฟฟ้ามือ1มือ2นะครับผมเป็นพนักงานขายอยู่ที่บริษัท HM Motor นะครับอยู่ที่อยุธยานะครับอำเภอบางปะหันนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิว ตัวนี้นะครับเป็นรถรุ่น STC นะครับ3ล้อเครื่องยนต์ 200 cc นะครับรถตัวนี้นะครับเป็นรถที่ เอาไปโชว์นะครับ ตามห้างนะครับตาม ร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับทั่วประเทศนะครับก็ ขึ้นรถขนส่งไปโชว์จังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับแล้วก็ตากแดดตากฝนนะครับก็เลย เอามาขายเป็นราคามือสองนะครับส่วนตัวรถนะครับโดยทั่วๆไปนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ สภาพก็เนี่ยครับสีเพี้ยนด่างนะครับ สีลอกแลกเกอร์ลอกนะครับ แล้วก็ มีสนิมขึ้นนะครับรถก็เราก็ขายตามสภาพนะครับ ย้ำเลยนะครับไม่มีรับประกันหลังการขายนะครับถ้าเราซื้อ คุณซื้อไปเนี่ย มันพังนะครับ คุณก็ต้องซ่อมนะครับซ่อมเองนะครับเพราะว่าเราลดราคาให้คุณแล้วเพื่อที่ให้คุณเหลือเงินเอาไว้ซ่อมแต่ซ่อมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับเอาอย่าง ง่ายๆนะครับรถพวกนี้นะครับมันจะมีเสียอยู่2อย่างคือนะครับระบบน้ำมันก็คือคาร์บูเรเตอร์นะครับระบบที่2คือระบบไฟก็เป็นพวกกล่องไฟตัวชาร์จอะไรพวกนี้ครับ ของพวกนี้นะครับค่าอะไรมันก็ไม่ได้ว่าแพงมากนะครับคาบูตัวหนึ่งก็1,000 กว่าบาทกล่องไฟก็1,000 กว่าบาทนะครับ ก็เราก็ลดให้ไปเยอะนะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับสำหรับคนที่ ซื้อรถชอบรถประเภทนี้นะครับมีความรู้เรื่องช่างนิดหน่อยนะครับ ก็คุ้มนะครับถึงใครที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างซื้อไปก็คุ้มเพราะว่ามันซ่อมไม่แพงนะครับพวกนี้ครับมันก็ไปใช้กันได้แบบยาวๆเลยนะครับถ้าคน แบบว่าจะไปซื้อมือหนึ่งมันก็แสนกว่านะครับตัวนี้เราก็มี ตัวนี้มาในราคา 50,000 ถ้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้เราก็ ขับได้ตอนนี้เท่าที่ผมลองนะครับสนามผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับที่ผมลองคือตอนนี้ ตำหนิของรถคันนี้ก็คือเนี่ยครับมองด้วยตาเปล่าคือพวกสี ความสวยงามมันไม่ต้องพูดถึงครับมันไม่สวยแล้วนะครับรถราคานี้นะครับก็มีสนิมบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้มันมีตำหนิอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตอนนี้ที่เห็นกันอยู่ทั่วไปนะคือสีนะครับแลกเกอร์นะครับลอกหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับแล้วก็พวกถังน้ำมันนะครับสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พวกกรอบไม้นะครับที่เป็นโครเมียมมันก็ลอกนะพวกนี้จะเป็นโครเมียมพ่นมานะครับไม่ใช่เป็นโครเมียมแท้นะครับ นะครับ สีลอกเนี่ยครับ โช้คนะครับแต่โช้คก็ ตัวนี้มันเป็นโช้คใหม่นะครับถุงยังไม่ได้ออกเลยนะครับ ยางในตอนนี้ เสียแน่นอนจุ๊บหายไปแล้ว จุ๊บหายไปแล้วนะครับยางในต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ นะครับน้ำมันคาบูมันหยดนะครับเหมือนกับมันเห็นไหมครับหยดแล้ว เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะ ลองใช้ ไอตัวนั้นปั่นให้อีกทีหนึ่งนะครับ กากเพชรนะครับ ถ้าหยุดก็คือใช้ได้ถ้าไม่หยุดก็คือ เปลี่ยนลูก คาบูใหม่ครับ1,000 บาทถ้าไม่เปลี่ยนนะครับก็ใช้ ปิดก๊อกเอานะครับ นี่ครับ สนิมครับ นี่มันไม่ได้ใช้เวลาน้อยๆนะครับมันต้องใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะขึ้นสนิมขนาดนี้นะครับมันต้องหมักหมมมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ กระบะนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่ผุอะไรมากนะครับเป็นแค่เป็นสนิมนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะเป็น เพลาลอยนะครับ เพลาลอยนะครับ ระบบเบรกของเขานะครับ จะเป็นเหมือนรถปิกอัพเลยนะครับ จะเป็นเบรก ระบบด้วย น้ำมันนะครับเบรกน้ำมันนะครับไม่ใช่เป็นเบรกแบบกลไกแบบขาตั้งเหล็กธรรมดาที่เป็นมือลิงนะครับ นี่ครับระบบเบรก เป็น น้ำมันนะครับนี่ครับ กระปุกเบรกเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ตลาดไทยถ้าใครไปตลาดไทยจะเห็นบ่อยตัวนี้นะครับตัวนี้จะ บรรทุกพวกส้มพวกอะไรเนี่ยที่เขมรขี้นะตัวนี้บรรทุกได้ตันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์200 ซีซีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะครับ เครื่องสภาพนะครับค่อนข้างใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นรถโชว์อย่างที่บอกนะครับ ก็คือถ้าใครทำใจเรื่องตัวนี้นะครับซื้อไปใช้นะครับก็เอาไป ถ้าชอบ ของใหม่ไปมือหนึ่งเลยครับ ตัวนี้นะครับ low high ครับ low นะครับ high นะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับ เดี๋ยวดูวิธีการติดกันเวลาติดรถเครื่อง พวกซีซีเยอะเขาติดกันยังไงถึงง่ายเดี๋ยวผมสอนวิธีการติดเครื่องให้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการติดเครื่องนะครับ รถ ลูกสูบ ขนาดซีซี200นะครับ อันนี้จริงๆมันมีสตาร์ทมือนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่แบตนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เรายังไม่ใส่แบตนะครับนอกจากลูกค้าซื้อใส่นะครับเราถึงจะใส่นะ นี่นะครับ การสตาร์ทรถพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูฝั่งนี้ เอาขาข้างนี้ขึ้นก่อนนะครับ เข่าซ้ายนะครับ วางผ้าไว้บนเบาะนะครับ อย่างนี้นะครับวางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทิ้งน้ำหนักมาที่ขาขวานะครับแล้วก็กดครับ ถ้าคน เคยสตาร์ทแบบที่เก่าๆคือนั่งคล่อมนะครับ นั่งคล่อมแล้วสตาร์ทนี้ ถ้ามันไม่ติดมันก็เหนื่อยครับเพราะว่าน้ำหนักมันต้องแรงกดต้องเยอะแล้วก็ต้องเร็วนะครับ สำหรับผมชอบสตาร์ทนี้นะครับ มันสตาร์ทง่ายดีครับ แล้วมันจะไม่ค่อยเมื่อยขาครับ ว่าเราใช้น้ำหนักตัวทิ้งลงไปครับ สตาร์ทนี้จะไม่ค่อยเมื่อยนะครับ ผมฟังเสียงเครื่องครับตัวนี้เครื่องฟรีดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องเงียบฟรีดีนะครับ แต่น้ำมันคาบูมันจะหยดนะครับเพราะว่า น่าจะจอดนาน